อะไรมึงเดินเข้าไปดี โอ้ลุงตกใจหมด ลุง ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
เอ้า จะไม่ให้มืดได้ยังไง ลุงไม่ได้เปิดไฟ
เชี่ยเอ้ยกูนึกว่าหนังผี
จะกลัวอะไร ร้านลุงไม่ได้มีพระ
ลุงลุงลุง ทำไมคอมมันติดเองอะลุง ไอ้ตอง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 ไอ้เปามึงด้วย ไปเร็วตอง มีพระไอ้เดี๋ยวเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไอ้โด่งมีพระมึงนำไป ผีกลัวพระโด่งผีกลัวพระผีกลัวพระ โด่งไม่ผีกลัวพระ ไปโด่ง เอาลุงเอาไปไหนอะเอา เอาไปไหนอะ เอาเลย
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ